โรงเรียนบ้านนาเลาที่เรารัก ไม่โตแต่เรายังภักดี ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะร้อน เรายังเรียนรู้ด้วยหัวใจที่มี
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล รวมไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ แผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ได้เถิด ท่องค่านิยมหลัก 12 ประการพร้อมกัน 1. รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละ 3. กตัญญูพ่อแม่ครูอาจารย์ 4. มุ่งใฝ่เล่าเรียนทุกวิชา 5. รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6. ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7. เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8. รักษาวินัยกฎหมายไทย 9. ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10. ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11 ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12 ไซร้คิดอะไรให้ส่วนรวม
วันพุธที่ 28 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 เรียนเชิญภาษาไทยวันละคำและภาษาอังกฤษวันละคำครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอภาษาไทยวันละคำ วันนี้เสนอคำว่า คนละไม้คนละมือ ให้เพื่อนๆและน้องๆอ่านตาม คนละไม้คนละมือ คนละไม้คนละมือ หมายถึง ต่างคนต่างช่วยกันทำ แต่งประโยค วันนี้มีการพัฒนาหมู่บ้าน ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ อ่านตามอีกครั้งค่ะ คนละไม้คนละมือ
Good morning, everybody. My name is Nopanan Chataon. Today I would like to present vocabulary is science. S C I E N C E Science วิทยาศาสตร์ My favorite subject is science. Repeat after me. Science. ตรวจบริเวณจากคณะกรรมการที่ไปตรวจ ผลการตรวจสอบพบว่าป.1 ถึงป.6 สะอาดม.1 ถึงม.3 สะอาด ห้องน้ำประถมมัธยมสะอาดโรงอาหารสะอาด ขอบคุณครับ เรียนเชิญครูเวรประจำวันครับ
ค่ะก็สวัสดีเช้าวันพุธนะคะก่อนอื่นก็ ขอเรียนท่านผู้อำนวยการและก็ คณะทีมผู้นำทุกๆท่านนะคะที่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ทุกๆท่านได้มาร่วมชมนะคะกิจกรรมนะคะในแต่ละวันของเรานักเรียนโรงเรียนบ้านอาเลาทุกคนนะคะก็ คุณครูก็จะมีเรื่องที่จะชี้แจงแล้วก็แนะนำก็คือตามปกตินะคะ เรื่องเกี่ยวกับความสะอาดนะคะ ก็ขอชื่นชมก่อนแล้วกันเนาะชื่นชมตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มันก็ตรงกับคำไทยที่พี่ๆมานำเสนอเนาะคนละไม้คนละมือนะคะ เมื่อวานนะคะ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ชื่นชมเรามานะคะว่าบริเวณนะคะ โรงเรียนของเราดูสะอาดมากสะอาดหูสะอาดตานะคะ ซึ่งปกตินักเรียนของเราก็จะทำเป็นประจำนะคะ แต่ว่าเมื่อวานก็จะพิเศษหน่อยนะคะ ก็คือต่างคนต่างแบบมีความเต็มใจแล้วก็ตั้งใจเพื่อจะต้อนรับนะคะ ทีมผู้นำทุกๆท่านนะคะ ที่มาแวะเวียนเยี่ยมชม ทั้งที่โรงเรียนเราถือว่าอยู่ในป่านะ แต่ว่า ผู้นำก็เลยเห็นความสำคัญนะคะ ว่าอยากจะมาเยี่ยมชมว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ก็ขอชื่นชมเด็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เมื่อวานทางบ้านเราฝนตกเนาะแต่ว่าบ้านคุณครูฝนไม่ตกนะคะ ทีนี้เรื่องของยุงนะคะจะเริ่มมาแล้วนะคะ เคยบอกหลาย ๆ ครั้งแล้วว่านะคะ ถ้า บรรยากาศมันชื้นหรือแม้แต่มีเขาเรียกว่าน้ำขังเนาะอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ คนไหนที่เดินไปแล้วก็เจอเขาเรียกว่าภาชนะเนาะที่มันหงายขึ้นแล้วมันมีน้ำขัง จุดตรงนั้นเป็นแหล่งกำเนิดยุงลายนะคะ ดังนั้นหน้าที่เรานะคะ นอกจากจะดูแลตัวเองแล้ว นักเรียนต้องรู้จักวิธีการป้องกันด้วยนะคะ ไม่ให้มันเกิดเนาะอ่ะวันนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยกันดีมากนะคะ คุณครูก็ขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะกล่าวอะไรกับเด็กๆไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเครื่องแบบลูกเสือนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความเคารพก็จะเปลี่ยนไปตาม เครื่องแบบที่เราสวมใส่นะคะค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่โรงเรียนเราได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ใหญ่บ้านอาเลานะคะ รวมทั้งท่านผู้ช่วยนะคะ ซึ่ง เราก็เริ่มกิจกรรมกันมาได้ระยะหนึ่งเนาะก็น่าจะถ้ายืนนานก็คงจะเมื่อยนะคะค่ะก็ ถ้ายังไงก็จะขอมอบช่วงเวลาตรงนี้ให้กับทางท่านผู้ใหญ่นะคะ ได้ไหนๆวันนี้ท่านได้มีโอกาสมาโรงเรียนเราแล้ว ก็อยากจะให้ท่านได้พบปะ ลูกหลานลูกนักเรียนของโรงเรียนบ้านอาเลา นะคะในฐานะเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านและก็ในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนของเราด้วยนะคะค่ะโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
หมวดตรงนักเรียนทำความเคารพ
ค่ะ เรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอาเลาคณะครูทุกท่าน และขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้สำหรับผู้ใหญ่บ้านได้รับมอบหมายจากท่านปลัดให้มาสำรวจความเรียบร้อย สืบเนื่องจากสำหรับกิจกรรมสำหรับเมื่อวาน ในเบื้องต้นที่ได้มีการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันสำหรับวันนี้ก็ มีการมอบหมายให้มาดูความเรียบร้อย ก็ ดูแล้วนะคะ เรียบร้อยดีสะอาดสะอ้าน คณะครูทุกท่าน น่ารักกันทุกคนนะคะ น้องๆทุกคนก็ เรียบร้อยดีนะคะ โรงเรียนสะอาดนะคะ ก็อยากจะให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของ เมื่อวานน้องๆก็คงจะได้รับความรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ ที่มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานมาเมื่อวานได้มาพบปะ นะคะ ในเกี่ยวกับ เรื่องของยาเสพติดเรื่องสุขภาพนะคะ ยังไงก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับความรู้ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านเราของเรานั้น ก็ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กนะคะ ที่อาจจะมีในแหล่งของสุ่มเสี่ยงนะคะ สุ่มเสี่ยงก็คือเป็นสถานที่เปลี่ยวนะคะในส่วนตรงนี้ก็จะมี หลากหลายด้วยต้นไม้นะคะ สร้างความร่มรื่นให้กับโรงเรียนนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีผลดีนะคะ ส่วนหนึ่งที่ อาจจะมีจุดเสี่ยงบ้างนะคะ เป็น สามารถ ให้พวกที่ ซ่อน มาค้าขายยาเสพติดพูดตรงๆนะคะในส่วนนี้ผู้นำของเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ
โรงเรียนบ้านเราที่เรารัก ไม่โตแต่เรายังพักดี ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะร้อนเรายังเรียนรู้ด้วยหัวใจ ที่มีกับครูใจดีและเพื่อนสนิท เราร่วมฝันสร้างความคิด ที่นี่มีความสุขที่เราหาได้ ด้วยความผูกพันที่ไม่เคยหายไป โรงเรียนบ้านเราที่เราเคยเดินจะตราตรึงในหัวใจ แม้วันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไป แต่ความรักนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงแปลง